ครับผม มันนี่ก็มีตอกสองคู่ครับ เป็นตอกเม็ดแตง เนื้อแล้วก็ตอกเนื้อธรรมดา ตอกแบนธรรมดาครับ เข้ามือวานวันอังคารเนาะแล้วตรงกับวันวาเลนไทน์พอดี มาฟังเสียงบ้างครับ เอาตอกเนื้อก่อน ตอกเนื้อสี่สิบเซน ไม่แก่ๆแดงๆครับ เสียงใสๆครับ ตอกเนื้อธรรมดาตอกแบน เสียงก็โอเคเลย เสียงนิ่ม เสียง รัวออกทีดี นี่เม็ดแตงครับ เม็ดแตง สี่สิบเซน ก็ ไม่แก่ๆแดงคักเลยตัวนี้ มาฟังเสียงครับ เม็ดแตงสี่สิบเซน เข้าเมื่อวานคือกันวันวาเลนไทน์พอดี ฟังเสียงครับ สั่นค่อยๆ เสียงก็ออกครับสำหรับเม็ดแตง บ่ต้องใส่แห้งเลย ใส่ข้อมือหน่อยเดียว ขยับหน่อยเดียว โอเคครับสำหรับตอกเนาะ ฝากผลงานตอกเม็ดแตง ตอกเนื้อธรรมดา แต่ตอกติวผมบ่ค่อยเฮ็ดครับ ตอกติวมันเฮ็ดยาก เสียเวลาเปลืองไม้พร้อม แต่ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ หรือว่าอยาก อยากให้ผมเฮ็ดให้จังซี้ ก็สั่งมาครับ ตอกติว แต่ส่วนมากผมสิเฮ็ดแต่ตอกเนื้อ หลักๆสิเป็นเม็ดแตงครับ อ่ะฝากไว้ครับ ตอกทิวไทโส้ จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ